แม่ค้าหาบเร่ วิถีชุมชนที่ควรอนุรักษ์ ผักบุ้งผักกระเฉด มันเทศมะเขือพวง ของสดของใหม่นำมาให้บริการ ซื้อหากลับบ้าน ทำอาหารกันกิน ขายเช้ากับเย็น บ่ายเว้นหยุดพัก ค้าขายด้วยใจรัก อุดหนุนผักกันหน่อยเด้อ ตลาดสดไผ่สาลี เป็นศูนย์รวมการจับจ่ายซื้อหาข้าวของอีกแห่งหนึ่ง ที่เราท่านมักจะแวะเวียนไปอยู่เสมอในช่วงที่มีโอกาส ภาพแม่ค้าหาบเร่นั่งขายผักอยู่ในบริเวณตลาด จนหลายคนอาจจะคุ้นตาและกลายเป็นลูกค้าไปโดยปริยายก็มี แม่ค้าหาบเร่มีมานานจนเราคุ้น จะว่าไปมันก็เป็นวิถีของชุมชนก็ไม่ผิด เพราะผู้ที่นำสินค้ามาขายเพื่อให้บริการแก่ลูกค้า ก็คือชาวบ้านทั่วๆไป มิใช่เจ้าใหญ่นายโตมาจากห้างใดหรอกครับ แม่ค้าขายผักที่นำผักมาขาย ส่วนใหญ่จะเป็นพืชผักที่ปลูกตามบ้าน หรือหัวไร่ปลายนา เหลือจากกินก็นำมาแบ่งขาย ใครจะซื้อหาพืชผักจากแม่ค้าหาบเร่ ก็อย่าลืมช่วงเวลาด้วยล่ะครับ ส่วนใหญ่เขาจะขายช่วงเช้ากับเย็น มาเป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์วิถีแม่ค้าหาบเร่ เพื่อการอุดหนุนสินค้าตามกำลังกันด้วยนะครับ